ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนวิธีการ DIY ยางแผงข้างเครื่อง ของสมาชิกที่มันผุหมดแล้วครับของสมาชิก ของเดิมปกติมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะมียางติดอยู่กับพลาสติก แต่ส่วนมากยางตัวเนี้ยมันจะหักหมดแล้ว ขาดหมด และเวลาเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนยกชิ้นตอนนี้ผมมี ยางสำหรับ DIY ไว้ใส่ด้านข้างเปลี่ยนเฉพาะยางอย่างเดียวได้ครับ ครับจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนห้องเครื่องของสมาชิกที่มันหักขาดนะครับเป็นอย่างพวกนี้ฮะมันขาดหมดแล้ว ตอนนี้ผมก็ทำการ DIY เนี่ยลองใส่ไปแล้วหนึ่งข้าง เป็นข้างซ้ายเนี่ยครับ ใส่แล้วได้ประมาณนี้ครับ ใส่แล้วได้ประมาณนี้ครับเนี่ยลองใส่นะครับ จากของเดิมที่มันรอยหักขาด เอาตัวนี้ยางตัวนี้เสียบเข้าไปได้เลยครับเสียบเข้าไปในแผงข้างงัด พุกตรงนี้ออก แล้วก็เสียบไปในแผงข้าง ยางทุกเส้นผมบากร่องมาให้หมดแล้ววัดมาให้หมดแล้วครับสมาชิกเอาไป เสียบใส่ได้เลยครับ ได้ประมาณนี้นะครับใช้ได้ดูดีเหมือนเดิม ขั้นตอนง่ายๆคือต้องดึงนวมตรงนี้ออกก่อนนะดึงนวมตรงนี้ออก แล้วก็ดึงนวมตรงนี้ออกเหวี่ยงตรงนี้ออก แล้วก็งัดนวมตรงนี้นะครับ งัดตรงนี้ขึ้น เหวี่ยงไว้ แล้วทีนี้ทำการงัดพุก มันจะเนี่ยของผมงัดขึ้นมาหมดแล้วมันจะมีเดือยอยู่เงี้ย เอาไม้เหล็กงัดเดือยตรงนี้ขึ้นก่อนพอขึ้นได้สักประมาณ1 เซนแล้วก็ดึงพุกออก อย่างเงี้ยละเนี่ยครับผมดึงหมดแล้วในของเดิมมันเป็นอย่างนี้ งัดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้น วิธีการเปลี่ยนนะ12ตัวตรงนี้มีทั้งหมด12ตัว เนี่ยดึงออก งัดขึ้น งัดขึ้น ทีนี้พอเอาพุกออก12ตัวแล้วก็ออกขึ้นออกได้เลยนะครับ นี่ครับมันเป็นหลุดออกมาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยของสมาชิกส่วนมากตรงเนี้ยครับ มันหักหมดแล้ว ตัวเนี้ยหักหมด หลุดออกหมดแล้ว ของใหม่ไม่ต้องเป็นอย่างนี้มันต้องมี ยางโผล่อย่างเงี้ยมาครับ อันนี้ของเก่าที่หักส่วนมากของสมาชิกหักอย่างนี้หมดเลย ครับทีเนี้ย เราก็ต้องการใส่ยางตัวเนี้ยครับผมทำไว้เป็นร่องให้อะไรให้หมดแล้วเสียบเข้าไปในร่องพลาสติก เสียบง่ายๆ เสียบ ยัดเข้าไปเลย เสียบยัดเข้าไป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 เรื่อยๆครับ ผมมาร์คช่องให้หมดแล้วนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับง่ายๆเป็นอันเสร็จแล้วก็วาง อย่างนี้ วางกลับไปล็อกเหมือนเดิมแล้วก็จัด ให้มันแนบกับตัวถังรถ แล้วทีนี้ก็ทำการใส่พุก12ตัวครับ เนี่ยไล่ทีละตัวเลยครับใส่พุกอย่างนี้ครับแล้วก็กดลงไป หนึ่ง ใส่พุกแล้วกดลงไป เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆครับให้ครบ12ตัวนะครับ ให้ครบทั้งหมด12ตัวจะเป็นได้ประมาณนี้ครับ จะใช้ได้อีกนานเลยครับตัวนี้ครับเป็นอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ